สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แบงค์ร้อยลำเพลิน
หิวข้าว
Official นะครับ ผมมือนี้ก็อ่าอยู่ในช่วงของการเดินทางนะครับ ผมแต่ว่าเราก็มีเรามีสมาชิกใหม่บนรถด้วยนะครับ ผมเป็นกันน้องเรียนน้ำกันนี่แหละครับ ผมครับผมส่วน
แอนหลบก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดตัว
พึ่ง
หลบก่อนก็ไปหลบก่อน
อ๋อ มึงนัดอย่างนี้เลยเหรอพึ่งส่วนกันมักขึ้นรถนะครับ ผมเพราะว่าอันเมื่อคืนนี่ส่วนน้องไปเมื่อคืนส่วนน้องไปเล่นนะครับ ผม
เอ้ยบีบีได้ไม่ได้แซ่บ
แล้วก็อัน
กุ้งเผาอ่ะ
ไม่ได้แซ่บ
สุดหนักเลยเหรอ
คือว่าอัน คือว่าสิตื่นบ่ทันรถบัสก็เลยชวนกันมานะครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ตอนนี้
เย
สวัสดีค่ะ
เออตั้ง
แ
เ
บอก
ฮ
อน
เปิดต้นนางเอกใหม่
เอาแนะนำตัวก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ
เออเป็นแดน
มาจากอุบลราชธานีค่ะ
เออ
เป็นแดนเป็นแดนเซอร์
สาวอุบลคนโก
เป็นแดนเซอร์หญิง
เป็นแดนเซอร์
สุริโยบางคา
หรือเป็นแดนเซอร์เซอร์ชาย
แดนเซอร์หญิงค่ะ
แถวไหน
แถว
แถวหน้าค่ะ
ว้าว
เออ
แรงขึ้น แรงขึ้น
ปีหน้าน่าจะแถวหน้าลำโพง
มาจากจังหวัดใดเนี่ย
อุบลราชธานีค่ะ
เออ
อุบลเมืองเฮานี่ว่ะโอ้แห่เทียนให้เด้อ
สาวอุบลคนโกสุริโยบางคา
สาวอุบลอำเภอ
พี่บูลมังสาหารค่ะ
เป็นบ้าคืออำเภอเดชป่ะนี่
บอล่ะ
เป็น
อ๋อ
อำเภอเดช
มากกว่าค่ะ
อำเภอเดชดังกว่า
หรือว่าเป็นบ้าคืออำเภอเดช
อำเภอตะปัวไปเลยล่ะค่ะ
อำเภอยางอำเภอนี่ยาง แอนก่อนนานสิมาอยู่อั่นสาวน้อยนี่ไปอยู่ไสมา ไปเป็นแดนเซอร์อยู่ไสมา หรือว่าเรียน
เป็นเคยเป็นลำซิ่งค่ะ
เอ
ออกไปเป็นแดนเซอร์
แดนลำซิ่ง
อ
แดนเซอร์ลำซิ่งบ่แดนเซอร์ทีมบ่
จ้า
บอกได้ไหมว่าอยู่ทีมอะไร
โสระยาแดนพิบูลมังสาหารนะค
เอ
โซ
ะ
อ
ลายาที่เพิ่นกรีดเพิ่นกรีดในคลิปนั่นบ่
แมนค่ะที่
ที่ตีลังกาลงห่านน่ะแม่
ที่เป็นดราม่า
โดด
อ๋อที่เป็นที่ตีลังกาลงหานนั่นบ่
จุด แม่นค่ะ ค่ะ
สาวแอนบ่นั่น
โดดนะ
แต่แต่กี้ก็เฮ็ดประจำอยู่เด้ค่ะ
หนีแม่มาแพ้รักใช่ครับ
แต่กี้เฮ็ดประจำอยู่เด้ค่ะ แต่ว่ามีคลิปออกมาเรื่อยๆมันก็เลยเป็นดราม่า
มา
ไปฮอดต่างประเทศบ่ได้มีคลิปตัวีนั้น
ม
เออ
แอนดัง แอนดังโกอินเตอร์เลยนะ
ดังเลย
บา
งานเข้ามาตลอดตลอดเลยทีมนี้มัน
น บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาบ่
เป็นทีมที่งาน
สมัครเป็นผู้จัดการ
ธรรมดา
งานเยอะ
เลยเด้อ
เอาแล้ว แล้วตัดสินใจยังไงทำไมถึงคิดอยากจะมาอยู่แบบ อยากจะมาอยู่วงหมอลำวงใหญ่
มาหาประสบการณ์ค่ะ
โอเค ปีหน้าลงเพราะได้ประสบการณ์แล้ว
ตอนแรกนะว่า ตอนแรกว่าจะมาแต่ปีก่อนแล้ว
ค่าเห็นยังอยู่
ขอเต้นรำตีก่อนจักปีหนึ่ง
อ๋อลำซิ่งนี่อยู่มากี่ปีแล้ว
วัน
สาวลำซิ่ง
สองปีค่ะ
สองปีอยู่ลำซิ่งมาสองปี แสดงว่าแอนมีพื้นฐานมี
จ้ะ
อายุเท่าไหร่นี่ไม่ถามอายุเลย
ประสบการณ์ในการเต้นแอนอายุเท่าไหร่ตอนนี้
สิบเก้าจ้า
สิบเก้า
อย่าว่า
ขวบนะคะแม่
น้องแอนอายุสิบเก้าขวบนะครับผม
สิบเก้าค่ะ
ปีนี้หาประสบการณ์ปีหน้าหาอะไรคะ
หาเงิน
หาเงินค่ะ
หาเงินนะคะ
แล้วปีนี้ไม่ไม่หาเงินเหรอ
ไม่หาผัวเด้อ
ปีนี้ก็หาเงินแต่ว่า
เออ บ่แม่นว่าปีหน้าอันเขามาสอบปีหน้ามันว่าเอาแอนติดผัวอย่างเงี้ย
อืมคอนวอย
บีดมึงมาเถอะ
บ่มีบ่มี
ไม่ได้นะแอร์
เออ
ไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์โนเบล
เอา
เอาตามร้อยแม่ติ
แม่แม่เพิ่นแรงโพด
เดี๋ยวนะคะ ตีมาหากูอีกแล้วเนาะ
มีคอมเมนต์ด้วยไอ้แบมมาไปอ่านหน่อยอันบัดนี
ป้านว่ามันสิกวนมาหมุ่งเนาะ
บัดนีแอนตอนที่ตอนที่ตัดสินใจมาตอนนั้นคือคืออหย่างอยู่แต่ในใจ
คิดว่าจะเฮ็ดได้บ่มัน
อืม มากับใครอ่ะแอนมากับใคร
นี่แม่มาแพ้รัก
เพราะ มีน้ามาส่งแล้วก็แม่มาส่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าไม่ไม่ไม่ได้มากับใครในวงใช่ไหม
จะได้ จะได้กินข้าวไหมลูกวันนี้
ใช่ไม่ค่ะมาคนเดียว
มาตั้งใจมาคนเดียวเชิดๆเลยเหรอ
ยี่สิบโลไม่ถึง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้
ตอนแรกชวนเพื่อนมาเพื่อนไม่มา
อ๋อ แล้วก็ให้ครอบครัวมาส่ง
ใช่
บ่บัดนี้อันพอแต่แรกมาอยู่สาวหน่อยแล้วลูกอันแรกๆมานี่เป็นยังไงเนี่ย
หมอลำซิ่ง
ตอนมาอยู่แรกๆ
สุดจริงซึ่งกะลำให้มีแห้งตัวกระเล่น
แรกๆก็ปกติแล้วมีเพื่อนเข้ามาเข้ามาหาเรื่อย
บ่เออก็เฮากับไปเฮาเป็นคนที่เขากับคนอื่น
ทำได้
ๆแม่นเขาเขาได้
ได้ง่ายอยู่แล้วแมันบ่
เป็นเจ้าหญิงลำ
ง่าย
อ๋อ
ซิ่ง
ก็ปกติ
นี่ล่ะพี่น้อง คันคนมีประสบ
นี่มองนี่หนูเคยมาหนูเคยมา
พูดถึงกันคนมีประสบโอ้ยทุเรียน
มีทุเรียน
โอ้ยทุเรียนมันบิแบมแบมแบม
บอตอนนี้หิวเขาว
อ๋ออ๋อ
ให้แบมอยู่เด้อแบมฮอดแล้วเด้อแบม ให้แบมอยู
พอ่ดีฮะ
อุ้ยบีทำไมมึงจำได้อ่ะ
อ๋อสักกระเดาว่า
อย่ามาร้านก๋วยจั๊บร้านนั้นเด้อ
เฉิดเฉิด
บ่แม่นร้านลาดนาที่เขามาจอดนี่แหม
หนูเคยมาวันนี้
ไปใส่แล้ว
ปีด
โอ้ร้านนาที่เฮามาจอดซักเสื้อผ้านั่นน่ะ
ปีด ปีดก็บอกแล้วเมื่อวานมันเวลามันจากจากม่วงแล้ว
มันไม่หาขอบขอบๆกันอาจจะมีเลย
โอ้ยก็เลยบอกสคริปต์
นี่เดี๋ยวเนื้อตุนเนื้อยังเอากินบ่เนี่ย
แม่เอาก๋วยเตี๋ยวนะแม่เอาข้าวบีขอเป็นข้าวเถอะขอลองบานีอันพ่อแต่อันมาอยู่แบบว่าอันมาอยู่ปีแรกเนาะแอนมาอยู่ปีแรกใช่ไหม
ไม่ได้กิน
บัดนี้อยู่ปีแรกได้เต้นแถวหนาเลยนี่คือบ่ได้ธรรมดาได้บีเนาะมันบ่เพราะว่า
แมน
สวย
สวยด้วย
เก่งด้วย
ส่วนความสามารถต้องมาอยู่แล้ว
เก่งด้วย
เพราะว่าแถวหน้าส่วนมากจะมีแต่ว่า คือคันเว้าภาษากระเทยคือมีแต่โตแมนสิเนาะ
แมน
พี่นาสาลินี่
โตแม่โตเด็ด
ตัวมัม
ค่ะ
แมนจะมีแต่คนที่ว่าต้องเต้นดีที่สุดคู่จังสิจับมาอยู่แถวหน้าจังสิแอนรู้สึกจังไดบัดนี้เอาเจ้าของอยู่ดีเจ้าของได้รู้มาอยู่แถวหน้าเจ้าของเป็นเด็กใหม่
แถวหนาสิบคน
สั่นเดะเริ่มแรกสั่น
กดดันไหม
กดดันเจ้าของแบบ
ถือเคยถือดาบ่
ก็เคย
แต่หุ่นนั่ง
แอนเคยโดนฉันด่าไหม
หุ่นนั่งคือหุ่นผู้หญิงเด้
เคยดิ เคยตอนฟ้อนน่ะ พี่แบงค์พี่แบงค์ชอบด่า
เอาฉันด่าอยู่ติ
ด่า
แอนบอกสคริปต์บ่
หุ่น
ตอน
ดีๆ
คือหุ่นผู้หญิง
แรกน่ะ น่ากลัวเลย
ไม่กินก๋วยเตี๋ยวหรอแบบกินข้าวใช่ไหม
เออครับ
พี่ตอนแรกน่ะมาแรกๆบ่รู้จักพี่แบงค์เนาะอ้าวพี่คนนี้คือด่าเป็นตาย้านแท้ก็เลยว่า
อีเถามันเป็นไผบอกคือดากูเถอะบอก
เออ
บอบีเขาได้ว่าท่านอันนั้นมึงเว้าเนี่ยอันนั้นคือมึงเว้า
พี่คนนี้คือด่าเป็นตาย้านแท้
ฉันว่าได้ด่าแต่แรกบ่
ด่า
ด่านั่น
ด่า
ด่า
ด่าก็คือด่านะแบงค์นะ
ด่า ด่าก็คือด่า
ไม่มันคือตอนสอนไงบีเราก็ต้องเข้มข้นไง
แกโต้ว่าทันแล้ว
เราก็ต้องจริงจังกับการสอน
จริงจังไปไหม
อ่าบอกต่อ
ก็เลยอ้าวกูเป็นผู้ใดวะก็เลยว่าเออเป็นครูหรือเปล่าก็สอน
เออ เออ
เป็นครูหรือเปล่า ก็เหมือนครูแล้วมาแรกๆมันก็เลยว่า
บีไปเถอะว่าไม่มี
ครูฟ้อนครูมาฟ้อนบ่
เออเออเออตอนนั้นฉันตอนฉันด่าฉันสอนอะไร
จั่งใด ฟ้อน
ลำเพลินนี่บ่
ลำเพลิน
อ๋อลำเพลินโชว์พี่ฝ้ายนี่บ่
ใช่
ฟ้านแอนถึกสันดาฉันก็รู้สึกผิดแค่ว่า ปีนี้แฮกติดาก็เก่าตัวสนิทกันมันนี่ โกยตีหมดน่ะเนาะเป็นห้องดาวว่าซั่นแล้วมันเต้นไปเรื่อยๆแหมยามซ้อมนั่น เวลาซ้อมเราก็ต้องจริงจังด้วยออกงานก็ต้องจริงจังต้องดู Heartbeat เป็นตัวอย่าง ฝนสิตก ถึงแม้ว่าฝนจะตก เวทีจะลื่นแค่ไหนแม่เราก็เต็มที่จะว่ามืนลม
หมื่นอยู่สามเตือกูยางลงเลยค่ะ
บาสประสบการณ์แอนนี่คืออ่าเพราะหลังจากที่เจอสันดาแล้วปุ๊บ
โอเค มีสติกว่าเดิม
โอเค โอเค
อ๋อจากที่บ่ค่อยมีสติจังซี่ติ
ต้องตั้งใจแล้วล่ะ
สติหายไปเลยค่ะมันจะโดนด่า
ต้องต้องมีความมั่นใจ
แล้ว เออ
อย่าด่าหนูเด้อหนูเป็นคนอ่อนไหว
ไม่แล้วมันมันมันรู้สึกโกรธไหมตอนนั้นหรือว่าไง
ก็ไม่ได้โกรธก็คนเรามันเริ่มที่หนึ่งเนาะ
แม่นบ่แอนวันนี้ว่าเอาใจกูบ่นี่
แม่น
ก็เรามาเริ่มทีหนึ่ง
แอนว่าเอาใจบ่นี่หรือว่าย่านลงจากรถบ่หรือไง
อีหลีมันบ่เราก็บ่เคยมาวงใหญ่เนาะ
ลืมเลยไหมเนี่ย
บ่เคยมาลงใหญ่อีหลี
เอ๊ะมันจะข้าวมันไก่
ขาหมูข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยว ฉีกบ่
ไม่
เดี๋ยว
ก๋วยจับยวน
ใส่
นี่ดิ
บีบเจอเขาได้นะ
ไม่ใช่เก็บแล้วบอก
อ่ะไป
ผมน่าเก็บหาย
จะได้บอกมาในมือนี้
ไม่ใช่เก็บแล้วบอก
โอ้ยเก็บแล้วบ่ล่ะ
บ่ได้ล่ะคนก็นั่งกินอยู่เด้ล่ะ
บัดนี้อันพอแต่อันพอแต่ว่าอันแล้วปุ๊บอ่ะหลังจากซ้อมปุ๊บเรามาเราก็เล่นเล่นด้วยกันเรื่อยๆเนาะ
ใช่เอ๊ะ
ก็พูดมาเรื่อยๆ
พูดมาเรื่อย
เออบัดนี้ออกงานมานี่ตั้งแต่ตั้งแต่ออกวงมาจนใกล้สิปิดวงนี่ได้อะไรบ้างจากการที่ว่าอยู่ที่นี่มัน อ่าหนึ่งปีอาจจะถือว่าเป็นถือว่าหนึ่งปีแล้วเนี่ย ได้อย่างเนี้ย
ได้เดิน
ได้เดิน
ได้หม
ได้เงิน
ู
ได้หาประสบการณ์
เออเออเออ
ได้
ได้หมู่แหละ
เกือบถึงยัง
ได้
อันดับแรก
ลูก
เพื่อน
อืม
ฮอดละค่ะแต่ว่าร้านอันร้านนานั้นปิด
ได้จอยหน้าเวทีด้วย
อืม
ค่ะแม่
โอเค
ก็เลยได้มากินอันร้าน
ม่วนหลายพี่น้อง
อ่านก็ได้สดบ่
ก๋วยจั๊บ
เอาสุดท้ายก็ให้แอนฝาก
อุบล
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แอน
ค่ะ
พูดเอาสิ
อืมก็ว่าจั่งใดดอก
เอากับขอกำลังเอ
ฝากเป็นกำลังแรงใ
ฝากเป็น
อ
จ
แรงใจให้น้องแอนด้วยนะคะสมาชิก
เย่เย่ได้กินแล้ว
เออ
ใหม่นะคะ
แม่นค่ะจะ
อ่าคราวนี้คำถามสุดท้าย ปีหน้ายังอยู่ใช่ไหม
อยู่ค่ะ
โอเคนะครับผมอ่าคำถามสุดท้าย ปีหน้ายังอยู่ใช่ไหม
ค่ะแม่
เออ นะครับผมฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ
นี่นาคือเถ่าแท้.